เฮ้ยทำไมต้องหันหลังด้วยวะ เอาสี่คนก่อนสี่คนก่อน สี่ออกมาเอาที่เหลือโยน ที่เหลือโยนทีมหนึ่งทีมเต็ม6 คน
เอาคนเล่นก่อนเลยผมยังไม่เล่น
นี่ไงน้ำใจเป็นไง เฮ้ยอย่าอ้างอย่าอ้างคำว่าไปแข่งอย่าคุณอย่าอ้างไปคำว่าไปแข่ง
ผมต้องไปแข่งเที่ยงแล้วเดี๋ยว
คุณอย่ามาอ้างคุณอย่ามาอ้าง ดูฝีเท้าคุณไม่ต้องพูดถึงคำว่าแข่งหรอก ไปกับสำรองเขาให้ลง2 นาที
ทำไมต้องลงประชามติเมื่อวาน ถ้ารัฐบาลแพ้ปุ๊บไอ้400 4,000กูไม่ได้
ไม่ได้ตามไม่ได้หาเลย
ทำไมมันเป็นความเหี้ยของ
ก็มึงไม่ประท้วงไงก็มึงไม่ประท้วงไง
ไอ้เหี้ยกูแค่ไปฟังผลกูไม่ได้ไปประท้วง
ไปประท้วง
กูไปฟังผล
สรุปหน่อยสรุปเป็นไงสรุป
ตำรวจต้องเอารถฉีดน้ำไปเปลืองน้ำมัน
รถถังรถถังรถถัง
4,000กูได้ไหมเนี่ยตกลง
ไม่ได้
ผ่านแล้วไง
ลงวันนี้ต้องลงวันนี้
ขอลงวันนี้อีกเว้ย